ครับวันนี้จะพาท่านมาดูวิธีการแก้ปัญหาเติมเงินเข้ามือถือแล้วเงินหายกันนะครับ หลายคนคงเจอปัญหานะ เติมเงินเข้ามือถือแล้วเงินอยู่ดีๆก็หายไปนะครับ ทั้งที่เราไม่ได้โทรเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุเกิดจากเราไปกดรับข้อความไม่ว่าจะเป็นพวกหวยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราสมัครโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ซึ่งการสมัครนั้นนะครับมันมีค่าใช้จ่ายเวลาข้อความมันเข้านะครับ หรือเขาอาจจะคิดเป็นข้อความเป็นอาทิตย์ และวิธีการแก้ไขทำยังไงให้ท่านกดดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วโทรออกในซิมนั้นนะครับ ซึ่งการโทรตัวนี้จะเป็นการโทรแบบฟรีทุกเครือข่ายนะครับซึ่งเป็น
บริการยกเลิกรับเอสเอ็มเอสดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ
ระบบของอ่า
ยกเลิก เอส เอ็ม เอส สิทธิพิเศษโฆษณาที่ไม่ได้ส่งจาก
ของระบบ มือถืออะนะครับ
ดี แท็ก กดหนึ่ง
อ่า ที่เขาทำให้เราสามารถยกเลิกได้ฟรีเอง
ยกเลิกบริการเอสเอ็มเอสที่สมัครและถูกคิดเงิน
นะครับ
กดสอง
ทีนี้พอโทรเข้าไปเนี่ยเขาจะให้เรากด
ตรวจสอบบริการ เอส เอ็ม เอส ยกเลิกรับ
นะครับตามที่เขาบอกนะครับ
เอสเอ็มเอสที่ถูกคิดเงินทั้งหมดยืนยันกดหนึ่ง
เนี่ยเช่นตอนนี้กดยกเลิกข้อความกินเงินทั้งหมดกดสองนะนะครับ
กลับไปดู ระบบกำลังดำเนินการยกเลิก
กดหนึ่งเพื่อยืนยัน
เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงินกรุณารอข้อความตอบกลับค่ะ
ก็ทำตามเขาเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำเสร็จ ข้อความที่มันกินเงินเรามันก็จะถูกยกเลิกไปนะครับ หรือที่เราเคยสมัครโดยไม่ตั้งใจ การการที่เรากดยกเลิกแบบนี้จะไม่มีผลต่อโปรที่เราสมัครไว้นะครับ โปรเช่นโปรเน็ตโปรอะไรต่างๆนะครับ จะยกเลิกเฉพาะพวกข้อความหรือโฆษณาที่มันกินเงินหรือหักเงินเราเท่านั้นนะครับ จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะหนึ่งคือโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ไม่ไม่ได้เสียตังค์นะครับ
บริการยกเลิกรับเอสเอ็มเอสดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ
อันนี้เราก็สามารถยกเลิกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ฟังเอาตอนที่เรากด
ยกเลิกเอสเอ็มเอสสิทธิพิเศษโฆษณาที่ไม่ได้ส่งจาก ดีแท็ก
นะครับ
กดหนึ่ง ยกเลิกบริการ
นะเช่นกดหนึ่งก็
ยกเลิกรับ เอส เอ็มเอสที่ถูกคิดเงินทั้งหมดยืนยันกดหนึ่ง
ยกเลิกประชาสัมพันธ์แบบทั้งหมดแบบฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ
กลับคืนหลักกดดอกจัน ระบบจะดำเนินการยกเลิกให้ท่านภายในหนึ่งชั่วโมงขอบคุณที่ใช้บริการดีแท็กค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เรากดเสร็จนะเดี๋ยวเราดูว่าข้อความมันจะเด้งเข้ามาไหมนะครับ เครื่องนี้นี่เป็นเครื่องของคนที่บ้านนะครับ นะก็ไปกดดู เช่นมันมีโฆษณาหวยมา ก็ไปกดฟังฟรีเจ็ดวันอะไรประมาณนี้ แต่ฟังเสร็จปุ๊บมันสมัครต่ออัตโนมัติเลยทีนี้มันก็กินเงินเรา
เขาไปลงหาดจอมมณีหมด
นะครับ เนี่ยหลังจากเราทำเสร็จเขาจะมีข้อความแจ้งเตือนว่าบริษัทได้ทำการดำเนินการยกเลิก เอส เอ็ม เอส อะไรที่กินเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เป็นของ call center นะครับ
ลำซิ่งน่ะมาลง
ระบบได้ทำการยกเลิกบริการ
วันอาทิตย์
นะครับ การยกเลิกแบบนี้จะยกเลิกหนึ่งปีนะครับ อ่ะโอเคครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่กดติดตามครับ